ประจำงวดวันที่1ตุลาคม2563นะคะ หยิบเลยใบหนึ่งใบหนึ่งหยิบเลยใบหนึ่งหยิบใบเดียวหยิบใบเดียว
ใบนี้ไป
บนเก็บ
วาง อันนี้เมื่อกี้ใบนี้เนาะ
เก็บ
เก็บมา
เก็บไม้เก็บไม้
เก็บใหม่เก็บใหม่ก็ได้เก็บใหม่ก็ได้เอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง
เก็บ
เก็บไม้
เก็บใบหนึ่งลูก เอาเขาเอาใบเดิมเขาเอาใบเดิมเห็นไหมหนูเก่งไหมแม่แม่ FC นี่หนูบอกได้ด้วยหนูเก่งไหมคะตะวันก็เก่งเหมือนกันนะคะนี่ นี่ ได้กินได้กินเก่งมากแล้วเขาหักกินทีละครึ่งก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเฟนสุรินทร์นะคะวันนี้พี่น้ำทิพย์จะมาให้โชคกับพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ให้โชคอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่น้ำทิพย์จะให้โชคนะคะ งวดประจำงวดวันที่1ตุลาคม2563นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่น้ำทิพย์หยิบ3ใบนะคะหยิบทีละใบแล้วเรามาดูกันทีละใบนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่ะแม่แอนจะถือให้พี่น้ำทิพย์นะคะ
เดินนะ มา เอา
หยิบเลยใบหนึ่งใบหนึ่งหยิบเลยใบหนึ่งหยิบใบเดียวหยิบใบเดียว
ใบนี้ไป
บนเก็บ
วางอันนี้เมื่อกี้ใบนี้เนาะ
เก็บ
เก็บมา
เก็บไม้เก็บไม้
เก็บใหม่เก็บใหม่ก็ได้เก็บใหม่ก็ได้เอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง
เก็บ
เก็บไม้
เก็บใบหนึ่งลูก เอาเขาเอาใบเดิมเขาเอาใบเดิม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะคุณพ่อดูด้วยอย่าให้พึ่งน้องหยิบนะคะ
8นะคะ
เลข 8นะคะเลข8มาแล้วเอาอีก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 2ใบลูก2ใบเอาใบหนึ่งก่อน
เก็บอันไหน
ใบไหนก็ได้ลูก
มา
หยิบให้แม่แอนหยิบให้แม่แอนเก่งมากลูกเก่งมาก3นะคะ
มา
จะมาตัวเดิมหรือเปล่าคะเนี่ย
จะมาตัวเดิมหรือเปล่านะคะ
มา
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
มาเก็บมา
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
มาแล้วมานี่จ้าลูก
มาแล้ว1นะคะโอ้โห ขอบคุณน้ำทิพย์นะคะลูก แม่ถ้าแม่ถูกหวย3ตัวตรงนะแล้วถ้าแม่ถูกหวย2ตัวก็ได้นะลูกนะแม่จะซื้อกล้วยให้หนูกินซื้อสับปะรดให้หนูกินนะลูกนะ ขอบคุณนะลูกที่วันนี้หนูให้โชคกับแม่นะโอเคไหมคะให้โชคกับแม่นะให้บุญบารมีของหนูให้แม่ถูกหวยนะลูกนะเข้าใจไหมคะคนเก่งเนาะ คนดี ค่ะหลังจากที่พี่น้ำทิพย์นะคะได้ ให้โชคมานะคะก็จะมี3ตัวนี้นะคะเราจะมาสรุปให้นะคะก็จะมี8 3 1นะคะหรือว่าท่านใดอยากจะจับเล่น2ตัวก็ได้นะคะหรือจะเล่นทั้ง3ตัวก็ได้นะคะ จับคู่เล่นได้นะคะทั้ง3ตัวนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วแต่ท่านใดชอบเลยนะคะชอบตัวไหนก็จับคู่เล่นกับตัวนั้นได้เลยนะคะ วันนี้ก็พี่น้ำทิพย์ก็มาให้โชคกับ ทุกๆท่านนะคะ ถูกผิดยังไงไม่ว่ากันนะคะ ขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะหลังจากที่ พี่น้ำทิพย์ให้โชคไปแล้วนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ นี่บ้านของพี่น้ำทิพย์เลี้ยงไก่ด้วยนะคะตอนนี้ให้อาหารไก่แล้วช่วงเย็น แล้วก็พ่อดงกำลังก่อไฟให้นะคะ ก่อไฟให้ไล่ยุงนะคะเพราะว่ายุงเยอะนะคะ พี่น้ำทิพย์ ก็ยืนอยู่ตรงนี้น้องตะวันยืนอยู่ในโรงช้างนะคะ จ้าเร็วลูก จ้าเร็ว เก่งมากเอาให้เขาเองก็ได้เขาปอกเป็นนะคุณ เขาปอกเป็นนะ เดี๋ยวเรามาดูพี่น้ำทิพย์ปอกข้าวโพดกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆพี่น้ำทิพย์จะปอกข้าวโพดยังไง นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าเขาปอกข้าวโพดเป็นเขาเก่งนะคะพี่น้ำทิพย์ เขากำลังแกะข้าวโพดอยู่นะคะเก่งมากลูก เห็นไหมหนูเก่งไหมแม่แม่ FC นี่หนูปอกได้ด้วยหนูเก่งไหมคะ หนูเก่งเนาะแล้วปรับมุมสูงก็ได้ให้แม่แม่ได้เห็นชัดๆ นี่หนูเก่งหนูปอกข้าวโพดได้กินด้วย
ตัวใหญ่จะดูครับ
น้องตะวันยังปอกข้าวโพดไม่เป็นนะคะเราต้องปอกให้นะคะ นู่น น้องตะวันก็มีความพยายามในการปอกนะคะเราต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองของเขาบ้างนะคะ จะได้เป็นธรรมชาติของเขา พี่น้ำทิพย์เก่งแท้ลูก ดูหนูปอกข้าวโพดได้ด้วย แม่ไม่ต้องปอกให้หนูเลยเนาะ หนูเก่งมากๆเลยลูก ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะที่ไม่กดข้ามโฆษณาของน้องน้ำทิพย์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูเก่งไหมนั่นหนูปอกได้แล้ว หนูเก่ง อีเด็กอะไรเก่งแท้ลูก เก่งจังเลยลูก กินใหญ่เลย คุณพ่อแล้วของน้องตะวันหมดก็ให้น้องตะวันอีกนะ เอาให้แม่ดาวเอื้องด้วยแล้วก็พี่น้ำค้างด้วย นี่พี่น้ำทิพย์กินใหญ่เลย พี่น้ำทิพย์ก็กินข้าวโพดนะคะ น้องไก่ก็กินข้าว เราเลี้ยง อยู่แบบวิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะ เลี้ยงไก่เลี้ยงกบไว้กินนะคะปลูกผักไว้ด้วย วิถีชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงตามที่ ในหลวงร.9ท่านได้ บอกไว้นะคะนี่เก่งไหมอุ้ยเก่งจังเลยลูก หนูเก่งแท้หนูปอกข้าวโพดกินได้เองด้วย โอ้ยดูสิ เปลือกขาวกองอยู่ข้างล่างเลย เด็กอะไรเก่งแท้แสนรู้ดื้อด้วย ทั้งดื้อทั้งแสนรู้ดูน้องตะวันนะคะ น้องตะวันก็ <laughs> แท้ใหญ่เลยนะคะปกติพ่อนงจะปอกให้นะคะแต่วันนี้พ่อนงก่อไฟยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยให้น้องกินเองไปก่อนนะคะ ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะลูกนะ มาดูลูกสาวต่อนะคะ ดี เด็กอะไรเก่งแท้ลูกเอ้ย เก่งมากๆเลยลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ เมื่อวานก่อนนะคะมี ผู้ใจบุญนะคะเอาข้าวโพดมารถหนึ่งนะคะแต่แม่ป๊อปไม่ได้ไปเอานะคะเพราะว่ามันดึกแล้วตอนนั้น น่าจะ3 จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะแม่ป๊อปก็ไม่ได้ออกไปเอาข้าวโพดกับเขาแม่รักได้ข้าวโพดมานะคะแม่รักก็เลย แบ่งมาให้ครอบครัวน้องตะวันด้วยนะคะต้องขอบคุณแม่รักมากๆนะคะที่เอาข้าวโพดมาแบ่งให้ครอบครัว น้องตะวันด้วยนะคะ ไปไหนแล้วลูกหมดแล้วเหรอ หูดูหลักฐานนะคะ แทะจนหมดแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยลูกสาว แทะข้าวโพดเป็นด้วยโน่นกินหมดแล้วก็หันตูดแล้วค่ะ กินหมดแล้วก็หันตูดแล้วเดี๋ยวไปดูน้องตะวันต่อนะคะ เอาให้เขาเลยเดี๋ยวเขาปอกเองเขาเก่ง หรือว่าแม่แอนจะปอกให้เขาก็ได้ แม่แอนปอกให้น้องตะวันด้วยนะคะ ตะวันปอกเองเป็นด้วยโอ้โหเขาจะใช้เท้าเหยียบนะคะแล้วเขาก็จะแกะอย่างนั้นเห็นไหมคะ ตะวันก็เก่งเหมือนกันนะคะนี่ นี่ ได้กินได้กินเก่งมากแล้วเขาหักกินทีละครึ่งก่อนนะคะน้องตะวัน แล้วก็จะกินอีกครึ่งหลัง โอ้เก่งแท้ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย มีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย แซ่บบ่ลูก อาลาแซ่บบ่ อาลาปอกให้พี่ๆ FC บ้างอีกนะแล้วแล้วคนเก่งแล้วแล้ว นี่ อ๋อเรามาดูความสามารถน้องตะวันนะคะ เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยครับ โอ้ หลาเก่งแท้ลูก ก็จะมีน้องไก่ที่อยากจะกินกับน้องตะวันด้วยนะคะ นี่แม่แอนปอกไว้ให้เขานะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ วันนี้พี่น้ำทิพย์ให้โชคนะ ถ้าแม่ถูกหวยนะลูกนะ แม่จะซื้อกล้วยมาให้ หนูกินเลยนะ น้องตะวันนะ ให้แม่ดอกเอื้องกิน ให้พี่น้ำทิพย์ พี่น้ำค้าง แล้วก็น้องตะวันกินด้วย ดูเด็กอ้วนนะคะ เริ่มจะอ้วนแล้วค่ะ พี่พี่ FC กินข้าวโพดใหญ่เลยนะคะ ตะวันชอบกินข้าวโพดนะคะ วันนั้นวันเกิดน้องตะวัน น้องตะวันก็ กินกล้วยใหญ่เลยนะคะ นี่ไฟที่พ่อนงก่อก็ลุกขึ้นแล้วนะคะ ตอนเย็นนี้ก็จะได้ เย็นก็จะควันก็จะมี ดูสิคะ ไก่กับช้าง กินร่วมกันแล้วค่ะ มาดูตะวันจะไล่ไก่หรือเปล่า ตะวันชอบไล่ไก่นะคะ เพราะว่าไก่ชอบ <laughs> กินอาหารเขา เขาขอแม่แอนอีกนะเนี่ยแม่แอน ตะวันขออีกแล้ว
ทีละโคทีละตัว
เอามาให้ เอาอุ้ยหวัดดีอย่างหล่อเลยลูก นี่ พี่ไก่ก็อยากกินด้วยเนี่ย กินอยู่นี่แหละลูก เดี๋ยวแม่แอนจะเอาไปให้แม่ดอกเอื้อง หนูกินอยู่นี่แหละลูก ตะวันเก่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณาของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ